สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Market Wrap Up by Beauty Investor นะคะ รายการที่จะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ แน่นอนค่ะ แบบกระชับ รวดเร็วและที่สำคัญรู้เรื่องด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเรียกได้ว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยผันผวนค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะโดยในสิ้นสัปดาห์เนี่ยตลาดหุ้นส่วนใหญ่นะคะก็ปิดตัวไปในแดนลบกันเกือบทั้งหมดเลยนะคะแน่นอนว่าปัจจัยกดดันหลักๆเนี่ยมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่อย่างโอไมครอนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราเริ่มต้นตลาดหุ้นอย่างสหรัฐอเมริกากันก่อนเลยนะคะ อย่าง NASDAQ ค่ะ เป็นตลาดหุ้นที่เรียกได้ว่าปรับตัวลดลงมามากที่สุดเลยนะคะ ปิดลบลงไปถึง 2.62% ค่ะ ตามมาด้วย S&P500 นะคะ ที่ปิดปรับตัวลงไป 1.22% ค่ะ แล้วก็ดาวโจนส์นะคะ ที่ปิดลบ 0.94% นะคะ ก็ได้รับปัจจัยกดดันนะคะ มาจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศพบผู้ป่วยรายแรกแล้วนะคะ จากโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนนั่นเองค่ะ และการเปิดเผยตัวเลข Non-Farm Payroll ที่เรียกได้ว่าออกมาต่ำกว่าคาดนั่นเองค่ะ ซึ่งบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไม่ฟื้นตัวนะคะ รวมไปถึงการที่คุณเจอโรมพาวเวลหรือว่าประธานเฟดเนี่ยยังแถลงต่อคณะกรรมาธิการธนาคารประจำวุฒิสภาสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะคะ ว่าโอไมครอนเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจขณะที่อัตราเงินเฟ้อนะคะ อาจอยู่ในระดับสูงนานกว่าที่คาดค่ะทำให้มีความเป็นไปได้ที่เฟดจะมีการเร่งการปรับลดวงเงิน QE แล้วก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะก็ได้มีการประกาศยืนยันว่าจะยังไม่มีนโยบายล็อกดาวน์แต่อย่างใดเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนในตอนนี้ค่ะต่อมานะคะเรามาพูดถึงตลาดหุ้นของยุโรปกันบ้างค่ะ อย่างสต็อก 50 นะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ปิดปรับตัวลดลงไปกว่า 0.23% ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าได้รับแรงกดดันนะคะ จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ในยุโรปค่ะทำให้รัฐบาลในหลาย ๆ ประเทศนะคะ ต้องออกมาใช้มาตรการล็อกดาวน์กันแล้วค่ะ รวมไปถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่อย่างโอไมครอนด้วยนะคะ และก็ยังมีการเปิดเผยตัวเลขอัตราเงินเฟ้อในยุโรปที่สูงกว่าที่ตลาดคาดนะคะที่ 4.9% ค่ะ แน่นอนว่าทำให้ ECB รวมถึง BOE เนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเร็วกว่าที่ตลาดคาดด้วยค่ะฟ้าฝั่งตลาดหุ้นญี่ปุ่นหรือนิเกอิ 225 กันบ้างนะคะ ปิดปรับตัวลดลงไป 2.51% นะคะ ก็ได้รับปัจจัยกดดันมาจากการที่รัฐบาลญี่ปุ่นออกมาเปิดเผยนะคะว่า ห้ามชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นนะคะเนื่องจากวิตกกังวลเกี่ยวกับโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนค่ะรวมไปถึงมีการรายงานแล้วนะคะว่าพบผู้ติดเชื้อรายแรกแล้วในญี่ปุ่นนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังถูกกดดันจากการในเรื่องของปัญหาด้าน supply disruption อีกด้วยนะคะแล้วก็ปัญหาทางด้านในเรื่องของการขาดแคลนชิปค่ะเอาละค่ะอีกหนึ่งตลาดที่เรียกได้ว่าสำคัญอย่างพี่จีนกันบ้างนะคะ China A50 ค่ะปิดปรับตัวสวนชาวบ้านเขานะคะปิดปรับตัวขึ้นไปนะคะ 0.77% ค่ะในช่วงต้นสัปดาห์นะคะก็ได้รับแรงสนับสนุนนะคะจากการที่ประกาศตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า PMI ภาคการผลิตนะคะออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดเลยทีเดียวนะคะในเดือนพฤศจิกายนนะคะซึ่งก็กลับไปอยู่ในโซนที่เรียกได้ว่าขยายตัวแล้วนะคะหลังจากที่หดตัวออกมานะคะในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะความกังวลเกี่ยวกับโควิด -19 เนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยหลักนะคะที่ทำให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยเรียกได้ว่ากังวลอยู่นะคะแต่ถือว่าจีนเนี่ยโชคดีนะคะที่ไม่ได้รับผลกระทบจากสายพันธุ์โอไมครอนนะคะเพราะว่าจีนเนี่ยใช้นโยบายที่เรียกว่าโควิด zero อยู่นั่นเองค่ะทางด้านตลาดฮั่งเส็งนะคะก็ปิดปรับตัวลดลงไปกว่า 1.30% ค่ะเนื่องจากมีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะถอนหุ้นจีนออกจากตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะทางด้านตลาดหุ้นอินเดียนะคะก็ปิดปรับตัวขึ้นนะคะกว่า 1.03% เลยทีเดียวค่ะแม้จะมีความกังวลเกี่ยวกับโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนแบบชาวบ้านเขานะคะแต่ว่าอินเดียเนี่ยก็มีข่าวดีอยู่บ้างนะคะกับการประกาศ GDP ที่ออกมาในไตรมาสที่ 2 นะคะขยายตัวกว่า 8.4% ค่ะในส่วนของบ้านเรานะคะหรือว่า Set Index นั่นเองค่ะเรียกได้ว่ามีความผันผวนตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะโดยสิ้นสัปดาห์ค่ะปิดลดลงไปนะคะ 1.39% ค่ะแน่นอนว่าได้รับความกังวลนะคะมาจากไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนค่ะทางด้านราคาทองคำบ้างนะคะก็ปิดปรับตัวลดลงไป 0.22% นะคะจากความกังวลว่าเฟดเนี่ยอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเร็วกว่าที่คาดหรือเปล่านะคะก่อนที่จะได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนเนี่ยหันมาซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะจากความกังวลเกี่ยวกับโอไมครอนนั่นเองค่ะเอาละค่ะสุดท้ายกันบ้างค่ะตลาดน้ำมันนะคะปิดปรับตัวลดลงไปกว่า 2.76% ค่ะจากการกังวลนะคะของดีมานที่อาจปรับตัวลดลงไปค่ะจากการแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนนะคะนอกจากนี้ทางด้านกลุ่ม OPEC Plus กันบ้างค่ะระบุว่าที่ประชุมนะคะมีมติยึดมั่นตามข้อตกลงปัจจุบันนะคะในการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันกว่า 400,000 บาร์เรลต่อวันนะคะในเดือนมกราคมปีหน้านั่นเองค่ะ 2022 สำหรับข่าวไฮไลท์ประจำสัปดาห์ข่าวแรกนะคะขอเริ่มต้นด้วยข่าวเฟดกันก่อนเลยค่ะโดยคุณเจอโรมพาวเวลหรือว่าประธานเฟดนะคะก็ได้มีการกล่าวว่าเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยควรชั่งน้ำหนักในการเร่งลดวงเงิน QE นะคะและได้ยกเลิกคำว่าชั่วคราวเพื่ออธิบายภาวะเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงอย่างดื้อรั้น ขณะที่เชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนนะคะยังคงมีความเสี่ยงอยู่ ความคิดเห็นต่อหน้าคณะกรรมการธนาคารวุฒิสภาเนี่ยถูกมองว่าเป็นสัญญาณที่ hawkish มากขึ้นนะคะทำให้นักลงทุนเนี่ยคาดว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเร็วกว่าที่คาดค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะเราก็จะเห็นได้ว่ารอบนี้เนี่ยคุณพาเวลมีท่าทีที่เปลี่ยนไปนะคะเป็นแบบ hawkish มากขึ้นค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นแนวที่เรียกได้ว่า dovish นั่นเองนะคะถ้าเราไปดูในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย สิ่งที่ตลาดคาดนะคะก็คาดว่าน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในเดือนมิถุนายนปีหน้านั่นเองค่ะ ก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้สิ่งที่เราต้องจับตามองก็คือการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนนะคะว่าจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนต่อระบบเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งจะทำให้เฟดเนี่ยจะต้องเลื่อนการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายออกไปหรือเปล่าค่ะ สำหรับข่าวถัดมาค่ะก็หนีไม่พ้นเรื่องของโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอน โดยล่าสุดนะคะทางองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ค่ะก็ได้มีการออกมากล่าวว่าวัคซีนเนี่ยอาจป้องกันอาการป่วยรุนแรงจากสายพันธุ์โอไมครอนได้นะคะหลังจากที่ได้มีการแพร่ระบาดไปแล้วค่ะกว่า 21 ประเทศทั่วโลกรวมไปถึงสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะโดยศูนย์ควบคุมโรคในแคลิฟอร์เนียนะคะก็ได้มีการยืนยันผู้ติดเชื้อรายแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าเกิดจากสายพันธุ์โอไมครอนแน่นอนค่ะซึ่งผู้ป่วยดังกล่าวนะคะก็ได้มีการเดินทางกลับมาจากแอฟริกาใต้นะคะในวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะแน่นอนค่ะว่าเราก็เริ่มเห็นแล้วนะคะว่าหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มมีการปิดพรมแดนนะคะออกจากแอฟริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะฟากฝั่งของญี่ปุ่นนะคะก็ได้มีการขอให้สายการบินทั้งหมดเนี่ยระงับการจองตั๋วเครื่องบินขาเข้านะคะสำหรับในเดือนนี้ทั้งหมดค่ะเรียกได้ว่าเป็นการปิดประเทศไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับญี่ปุ่นค่ะขณะที่ผู้ติดเชื้อรายวันของแอฟริกาใต้เนี่ยก็พุ่งเกือบ2เท่านะคะหลังจากโอไมครอนระบาดค่ะ เรื่องนี้นะคะต้องบอกได้ว่าต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะซึ่งเราก็คาดว่าน่าจะทราบผลในอีก 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านะคะว่าโอไมครอนเนี่ยจะร้ายแรงแค่ไหนแล้ววัคซีนเนี่ยจะเอาสายพันธุ์โอไมครอนอยู่หรือเปล่าค่ะแต่ว่าที่แน่ๆนะคะโอไมครอนเนี่ยเรียกได้ว่าติดง่ายกว่าเดิมมากๆนะคะแล้วผู้ป่วยที่ติดโควิด -19 แล้วก็สามารถกลับมาติดซ้ำได้ด้วยนะคะสำหรับใครค่ะที่ยังไม่ได้ดูแนวทางการปรับพอร์ตนะคะรับมือกับโอไมครอนเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ด้านบนนะคะแล้วก็ description box ด้านล่างได้เลยค่ะ เอาละค่ะเรามาถึงประเด็นร้อนสุดท้ายกันแล้วนะคะกลต.สหรัฐอเมริกาค่ะสั่งให้บริษัทจีนค่ะเปิดเผยโครงสร้างเจ้าของนะคะรวมถึงตรวจสอบบัญชีด้วยค่ะ โดยทางสำนักงานกลต.ของสหรัฐอเมริกานะคะก็ได้มีคำสั่งออกมาบอกว่าให้บริษัทจีนที่จดทะเบียนในสหรัฐอเมริกานะคะต้องเปิดเผยข้อมูลโครงสร้างเจ้าของบริษัทนะว่ามีหน่วยงานรัฐบาลจีนเป็นเจ้าของหรือว่าเรียกได้ว่ามีอำนาจควบคุมบริษัทหรือเปล่าค่ะอีกทั้งเนี่ยต้องให้ข้อมูลการตรวจสอบบัญชีอีกด้วยค่ะซึ่งทำให้บริษัทจีนกว่า 200 แห่งนะคะมีโอกาสที่จะถูกถอดออกตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาค่ะและแน่นอนค่ะว่าทำให้หุ้นจีนนะคะมีเสน่ห์น้อยลงหรือว่ามีความน่าสนใจน้อยลงอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้สหรัฐอเมริกานะคะยังกำหนดให้บริษัทจีนที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะจะต้องผ่านการจัดตั้งเขาเรียกว่า Variable Interest Entity หรือว่า VIE นั่นเองค่ะต้องเปิดเผยข้อมูลด้วยเช่นกันเพราะกังวลว่าโครงสร้างดังกล่าวเนี่ยจะสร้างความเสี่ยงแก่นักลงทุนนะคะแล้วก็อาจปิดบังข้อมูลผู้เป็นเจ้าของบริษัทอีกด้วยค่ะ ต้องบอกกันนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมาตั้งแต่สมัยของคุณโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะคะและแต่ละบริษัทเนี่ยก็มีเวลาในการเตรียมตัวเนี่ยพอสมควรกันแล้วค่ะจะมีก็แค่ดีๆนะคะที่แน่นอนว่าจะต้องเขาเรียกว่า delist นะคะหรือว่าออกจากตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็มีแนวโน้มนะคะว่าจะไป listed ในตลาดหุ้นฮ่องกงแทนค่ะนอกจากนี้บริษัทจีนใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ผู้ตรวจสอบบัญชีที่เรียกว่าระดับสากลทีเดียวนะคะอย่าง Big 4 ค่ะอย่าง Pricewaterhouse นะคะ Deloitte Ernst Young และก็ KPMG นั่นเองค่ะดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะค่อนข้างจำกัดค่ะเอาละค่ะเรามาถึงปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์หน้ากันแล้วนะคะอย่างแรกเลยค่ะเยอรมนี ZEW Economic Sentiment นะคะถัดมาก็คือการประกาศตัวเลข GDP ในไตรมาสที่ 3 ของญี่ปุ่นค่ะซึ่งคาดว่าน่าจะขยายตัวอยู่ที่ 0.4% QOQ นะคะและถัดมาค่ะตำแหน่งงานเปิดใหม่ของ JOLTS นะคะ สุดท้ายใหม่นะคะ Initial Jobless Claim ของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะและการประกาศตัวเลข GDP ในไตรมาสที่ 3 แบบ YOY นะคะคาดว่าอังกฤษเนี่ยจะมี GDP ที่เติบโตอยู่ที่ 22.2% ค่ะถัดมาก็คือ Core CPI แบบ Month on Month ในเดือนพฤศจิกายนของสหรัฐอเมริกานะคะคาดว่าจะขยายตัวอยู่ที่ 0.5% ค่ะ เอาละค่ะแน่นอนค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามโดยเฉพาะใน YouTube ให้น้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้นิกกี้และทีมงานไปแล้วค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย